การบำบัดรักษาผู้ที่ติดยาเสพติด การติดยาเสพติดเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ผู้ติดยาเสพติดเป็นผู้ป่วยที่มีสภาพจิตผิดปกติ การแก้ปัญหาก็เป็นการให้การรักษา และหากเห็นว่าผู้ที่ติดยาเสพติดเป็นผู้โชคร้ายที่เป็นเหยื่อของปัญหาสังคม เขาก็ควรได้รับการช่วยเหลือ วิธีการรักษาผู้ที่ติดยาเสพติด หนึ่ง การถอนพิษ การถอนพิษยาสำหรับฝิ่นและเฮโรอีนมีเทคนิคในการปฏิบัติที่ทำได้ไม่ยาก จะใช้วิธีใดก็ได้ ผู้ที่เข้ารับการรักษาจำนวนไม่น้อย เป็นผู้เคยได้รับการรักษาแล้วและหยุดใช้ชั่วคราวและกลับไปใช้อีกการรักษาจึงเป็นเพียงการช่วยในการระงับติดยาหากเป็นช่วงๆ และขนาดของยาที่ใช้ลดลงเท่านั้น การปรับปรุงแก้ไขจิตใจและบุคลิกภาพ ซึ่งมีการรักษาทางจิต การอบรม การฝึกวินัย และอาชีวบำบัด การสร้างยึดเครื่องเหนี่ยว ผู้ที่ติดยาเสพติดมีบุคลิกภาพที่ไม่ดีอยู่เดิม และเปลี่ยนไปจากการติดยาเพิ่มเติมขึ้นอีกตลอดจนสภาพการที่จิตใจขึ้นกับยายังคงอยู่เป็นเวลานาน การปรับปรุงการแก้ไขสุขภาพจิตใจอาจจะกระทำได้ไม่เต็มที่ การสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวอาจช่วยให้ผลการบำบัดรักษาดีขึ้น ตัวอย่างของสิ่งยึดเหนี่ยว การแก้ไขสภาพแวดล้อม การให้ฝึกอาชีพ การให้คำปรึกษาหารือแก่พ่อแม่ การแก้ไขสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่กระทำได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกแต่การรักษาที่ดีจะต้องมีเป้าหมายให้ผู้ติดยาเสพติดได้กลับเข้าไปอยู่ในสังคมและสภาพแวดล้อม จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง จัดทำโดย กฤตลักษณ์ สระทองทา สิริธร เชื้อทอง นางสาวสุพรรษา แสนท้าว นางสาวณัทสุข ไชยเพ็ชร